สวัสดีเช้า อากาศกำลังดี หมอกหนา คาดว่ามื้อนี้จะร้อนตับแตกคือกันสำหรับฤดูหนาว ก็เลยมาบ้านสวนพี่น้องเนาะ มาบ้านสวนมาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้กำลังจะมาหดน้ำ พอดีมาปลูกต้นหม่อนเนาะ แต่ว่าจะพาทุกคนมาเบิ่งนี่ กกบักพร้าวเนาะ เริ่มใหญ่แล้วเนาะ กกบักพร้าวเริ่มใหญ่แล้ว แล้วก็ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าพ่อเพิ่นก็มาอาบน้ำอยู่นี่แหละ <laughs> อาบน้ำพอได้มีน้ำรดต้นไม้ไปนำ นี่ก็ต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นกล้วยหอมเนาะ เริ่มใหญ่แล้วสำหรับกล้วยหอมต้นนี้ หน้าฝนก็จะแตกกอ คาดว่านะ ถ้าบ่ตายเนาะ เพราะว่าอีกบ่กี่เดือนก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ <laughs> กุมภา อีกเดือนหน้ากุมภาแล้ว นี่คือบรรยากาศบ้านสวนเนาะ แล้วก็ทุ่งนา เพิ่นก็ดูดนาทางพู้นให้พ่อดูดเด้อจ้ะ เป็นไร่เดียวแล้วเพิ่นก็เผาถ่านทางพู้นอีกเนาะ เผาถ่านนำ นี่คือบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศนี่ก็ปลูกไว้คือกันติดแล้วเนาะ จะรดน้ำอีกนิดนึง สวัสดีไก่ <laughs> ไก่ สวัสดีไก่ สวัสดีไก่ <laughs> สวัสดีไก่นะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศเช้าๆเนาะ ตัวนี้ก็ต้นมะพร้าวเนาะ ต้นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งที่ปลูกไว้ ก็จะมีหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้นที่ติดนะ แล้วก็กำลังปลูกอีกหนึ่งต้นเนาะ เป็นห้าต้น แล้วก็มาเบิ่งโซนนี้บัดนี้ กกบักเขียบมันก็ตายช่วงนี้แหละ ช่วงหน้าแล้งมันก็จะผลิใบเนาะ ช่วงนั้น ตัวนี้ก็จะอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะหดอีก ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมเนาะ ติดคือกันพี่น้อง แต่ว่าต้องให้น้ำดู๋ๆ ถ้าบ่ให้น้ำดู๋ก็คือตาย โซนนี้ก็จะมีต้นบักม่วงบักม่วงเนาะ ต้นบักม่วงนำ ตัวนี้ทางนี้ก็จะปลูกต้นไม้คือกันเนาะ ก็จะมีต้นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งกำลังใหญ่ ซ่อนมันไว้พี่น้อง ซ่อนไว้มันเกิด แล้วก็ต้นกล้วยเนาะ แล้วก็มีตัวนี้น่าจะติดอยู่ เพราะว่าปลูกไปสองต้นตายแล้วต้นหนึ่ง ตัวนี้กกบักเฟืองเนาะ กกบักเฟือง แล้วก็มีกกบักเหมา ตัวนี้กกบักเหมาอีกต้นหนึ่งที่ปลูกไว้ กกบักม่วงเนาะ กกบักม่วงก็ปลูกไว้คือกันต้นหนึ่ง อิหยังเนาะนี่ <laughs> รีโมท ตัวนี้กกบักม่วง แล้วก็กกบักเหมาที่ปลูกไว้ จักยามใดจะได้กินก็อะ สู้ต่อไปสำหรับต้นไม้ ตัวนี้ดอกไม้ก็ปลูกไว้ มันติดเอง มันปลูกเองมัน แล้วก็บักม่วงต้นหนึ่ง ตัวนี้ก็ม่วงพันธุ์อีก ก็เลยสิหาปุ๋ยมาใส่ ฝุ่นมาใส่เนาะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะพี่น้อง ก็จะตะเว็นขึ้นแล้ว ประมาณเจ็ดโมงกว่า พาพี่น้องมาเบิ่งสวน เพราะว่าเฮาบ่ได้เบิ่งฮั้วเบิ่งสวน อุ้ยเจ๊ไก่มาแล้วจ้ะพี่น้อง <coughs> ตัวนี้บ้านสวนของด้าเด้อจ้านะ เล่าเด้อ นี่เจ๊ไก่จ้า เพิ่นกำลังสิไปเฮ็ดงาน ตัวนี้เจ๊ไก่เนาะ เพิ่นกำลังสิไปเฮ็ดงาน เพิ่นโอ้ยยิ้มใส่กล้อง สู้กล้องแฮงเออ <laughs> เจ๊ไก่หัวใจเต็มร้อยเนาะ อ่า นี่คือบรรยากาศ อุ้ยนกพี่น้อง เห็นนกบ่พุ่น เห็นอยู่บ่จ๊ะพี่น้อง นกพุ่นพุ่นเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งพุ่นเด้อนกเด้อ นกอยู่พุ่น นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะ รดสวนแล้วก็จะไปเฮ็ดกับข้าวให้แม่กิน เนาะพี่น้อง นี่ก็จะมีต้นมะกล้วยเนาะนะกล้วยยังอยู่แต่ว่าน้ำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะหาน้ำให้พออยู่สายยางพอต้องไปรดบักม่วงพุ่นบักม่วงกำลังดอก บักม่วงต้นนี้ก็สู้ชีวิตแฮงพี่น้อง บักม่วงต้นนี้สู้ชีวิตแฮงตอนแรกว่าจะตายแล้วบ่ตายแล้วก็เออยังมีชีวิตอยู่ สู้ๆเธอต้องรอดนะจ๊ะ เธอต้องรอดนะต้นนี้นะก็ต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้ก็ใหญ่เติบแล้วนะพี่น้อง ต้นนี้ก็ใหญ่เติบแล้ว <laughs> กกบักสังดอกท่านมีอยู่บักสังก็ได้ คิดว่าจะมีดอกก็มีตอนนี้มีกกบักสังอยู่หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นอนุรักษ์ไว้กกบักสังสี่ต้นอนุรักษ์ไว้ไว้คันแท่หน้าแบบนี้ นะพี่น้องต้นใหญ่อยู่ มันก็จะโล่งๆแน่พุ่นพอกระดุดหน้าทางพุ่นเนาะ มันจะโล่งๆแน่พุ่นบักม่วงข่อยเบิ่งพี่น้อง ดอกม่วง นะเอาถังไว้อยู่ก็บ่ฮู้ว่ามันจะได้น้ำบ่ นี่คือบรรยากาศในต้นบักสังต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นหนึ่ง <laughs> สู้สู้สู้อ้าวข่อยเหยียบหยังล่ะพี่น้องโอ้ยตาย เกือบพี่น้อง ดีอยู่มีเกิบ เบิ่งที่ล่ะ เพิ่นตัดไว้โอ้ยไปที่โตน ดีนะบ่ปักสะของเนาะ ดีบ่ปักสะของพี่น้องเพราะว่ามีเกิบอยู่เบิ่งที่ล่ะพุ่น โอ้ยระมัดระวังนะคุณพ่อเบิ่งติล่ะสู้ชีวิตแฮง นี่คือหนามเนี่ยนี่ นี่คือหนามสังแต่เฮาตัดแล้วเฮาถิ่มไปทุกทีบ โอกาสที่จะเฮาเหยียบนี่มีสูงหลายเนาะ มีสูง <laughs> เบิ่งพี่น้องมันที่ล่ะพูน โอ้ดีมีโชคดีมีเกิบ เนาะมีเกิบแตะ <laughs> มีเกิบแตะ ไปเบิ่งต่อต้นนี้ก็จะเป็น ต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง จักหมากหยังแหละเอามาปลูกลืมแหละ อย่าตายเด้อเธอต้องสู้ชีวิตให้มันรอด <laughs> บอกกับต้นไม้ ให้มีชีวิตรอดเนาะ นี่คือบรรยากาศของบ้านสวนและพี่น้อง คุณพระอาทิตย์ นี่คือ บ้านสวนของพ่อให้พ่ออยู่ เล่าเพิ่นมักอยู่สันโดษ ก็เลยมาเฮ็ดบ้านสวนให้เพิ่นอยู่ ดากับแม่ก็อยู่ในบ้านเนาะโอเคพี่น้องสำหรับวันนี้ ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย